สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Curious ด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะพาคุณผู้ชมไปรับชมคอมเมนต์หลังวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพลิกพ่ายแชมป์เก่าอิตาลีในศึก VNL สองพันยี่สิบสาม ไปแบบสุดมัน สามต่อสอง เซต ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม VNL สัปดาห์แรก วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย อันดับ สิบห้า ของโลก ลงสนามพบกับทีมชาติอิตาลี แชมป์เก่าอันดับ สอง ของโลก ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ในเกมนี้นะครับ โค้ชด่วนดนัยส่งผู้เล่นชุดหลักลงสนามนำโดยพรพันธ์เกิดปราด พิมพิชยาก๊กรัมย์ อัชราพรคงยศ ทัชชุอรโมกศรี ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข และมีปิยนุชแป้นน้อยกับสุภัตตาไพโรจน์เป็นตัวรับอิสระครับ ซึ่งในเซตแรกนะครับ ต้นเกมทั้งคู่เล่นกันสูสี ก่อนที่อิตาลีทำผลงานได้ดีกว่า ทำแต้มออกนำ สิบสองต่อแปด แต่สาวไทยยังไล่ตีเสมอช่วงกลางเกมก่อนที่ท้ายเซตจะเป็นทีมไทยที่เฉือนเอาชนะไปได้ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่แต่เซตสอง อิตาลีกลับมาเล่นได้ดีขึ้น และทำเกมรุกได้ดีก่อนจะเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง เซต ในเซตสาม เกมของสาวไทยทำได้ดีกว่า ออกนำตั้งแต่ช่วงกลางเกม ไปจนถึงท้ายเกม แต่อิตาลีตามตีเสมอได้ที่ ยี่สิบสามต่อยี่สิบสาม และทั้งคู่เล่นแต้มดิวกันอย่างระทึก ก่อนที่ทีมชาติไทยจะเอาชนะไปได้ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด นำอีกครั้ง สองต่อหนึ่ง เซต เซตสี่ เกมของไทยออกตัวได้ดี นำ เจ็ดต่อหนึ่ง แต่สาวไทยยังตีเสมอ เก้าต่อเก้า ก่อนที่ในช่วงท้ายทั้งสองทีมจะเล่นกันอย่างสูสี สาวไทยแซงนำ ยี่สิบสองต่อยี่สิบเอ็ด แต่อิตาลีนะครับยังแซงกลับมาเอาชนะไปได้ สามสิบต่อยี่สิบแปด ตีเสมอ สองต่อสอง เซต และในเซตที่ห้า อิตาลีออกตัวได้ดีกว่านำ สามต่อศูนย์ และ ห้าต่อหนึ่ง แต่สาวไทยยังทำแต้มไล่ตามมา ห้าต่อเจ็ด และทีมไทยยังไล่มาเป็น สิบเอ็ดต่อสิบสอง ทว่าอิตาลีได้สามแต้มรวดในช่วงท้ายเอาชนะไปได้ สิบห้าต่อสิบเอ็ด สรุปผลการแข่งขันอิตาลีชนะไทย สามต่อสอง เซต โดยสกอร์อยู่ที่ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบเก้า สามสิบต่อยี่สิบแปด และ สิบห้าต่อสิบเอ็ด ในแมตช์นี้นะครับ ซิลเวียวากาลอ ดาวตบของอิตาลีทำแต้มสูงสุด ยี่สิบห้า คะแนน รองลงมาก็จะเป็นพิมพิชยาก๊กรัมย์ บีหลังของไทยที่ทำคะแนนไปทั้งหมด ยี่สิบสาม คะแนนครับ อันดับโลกล่าสุด วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหลังแพ้ให้กับอิตาลี วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็ยังมี สองร้อยเจ็ด คะแนนเท่าเดิม รั้งอันดับ สิบห้า ของโลกต่อไป และนัดต่อไปทีมสาวไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติแคนาดาในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ส องพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับและเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวอิตาลีและทั่วโลกกันหน่อยนะครับว่าจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างแต่ก่อนจะไปรับชมคอมเมนต์แอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าแอดอ่านออกเสียงไม่ชัดเสียงสูงเสียงต่ำอ่านไม่ได้อารมณ์ยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ คอมเมนต์แรกนะครับก็จะเป็นของชาวอิตาลีนะครับที่ได้แสดงความคิดเห็นว่าเกือบจะแพ้อยู่แล้วและเรากลับมาเอาชนะได้แบบงงๆนี่มันเกมบ้าอะไรเนี่ยแต่ขอขอบคุณทุกคนมากที่ไม่ยอมแพ้และวันนี้เรากลับมานำชนะได้ คอมเมนต์ของชาวอิตาลีท่านต่อมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าหมายเลขสิบหกและสิบแปดของทีมชาติไทยทำให้เราต้องปวดหัวการขาดผู้เล่นอย่างอีโกนูมันทำให้เกมในวันนี้สถานการณ์ไม่ดีนักอิตาลีที่ฉันรู้จักไม่ใช่แบบนี้นี่คือเจอกับแค่ทีมชาติไทยยังเกือบแย่แล้วถ้าเจอกับทีมที่ดีกว่าแล้วผลการแข่งขันจะเป็นยังไงมันน่าโมโหจริงๆคอมเมนต์ของชาวอิตาลีท่านต่อไปครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่ายังดีที่ชนะไทยได้การขาดอิโกนูทีมชาติอิตาลีมีผลอย่างมากเพราะโค้ชไม่สามารถหาผู้เล่นแทนเธอได้นี่คือเกมที่แย่ที่สุดที่ฉันเคยดูมาเลยเกมต่อไปขอดีกว่านี้หน่อยนะ คอมเมนต์ของท่านต่อไปครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าความจริงแล้วฉันแอบเชียร์ไทยแลนด์ให้เอาชนะอิตาลีให้ได้แต่มันน่าเสียดายที่โชคไม่เข้าข้างทั้งๆที่มีโอกาสปิดเกมนี้แต่ฉันว่าทีมไทยในชุดนี้มีดีพอที่จะจบในอันดับที่ดีในรายการนี้ คอมเมนต์ของท่านต่อไปครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าหลายคนมองว่าทีมชาติไทยนั้นทำได้ดีแล้วแต่ฉันมองกลับต่างกันเพราะอิตาลียังไม่เข้าใจเกมกันมากกว่าถ้าพวกเขาได้เล่นกันอีกสักสองเกมพวกเขาจะเป็นทีมที่น่ากลัวมากส่วนทีมชาติไทยก็ต้องไปพัฒนากันต่อไป ความคิดเห็นท่านต่อไปครับอิตาลีเล่นได้น่าผิดหวังมากไม่สมควรเป็นฝ่ายชนะเลยเราขาดผู้เล่นสำคัญแต่ทีมไม่น่าเสียระบบขนาดนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชัยชนะสำหรับในเกมนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับผู้เล่นของทีมชาติไทยพลาดกันเองในหลายครั้งโดยเฉพาะหัวเสาเมื่อเจอกับผู้เล่นสูงใหญ่ของอิตาลีก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นคะแนนได้ระดับของทั้งสองทีมยังห่างกันเกินไปทำให้ไทยประมาทเมื่อถึงเวลาชี้เป็นชี้ตายแต่ขอชื่นชมโค้ชทีมชาติไทยที่วางแผนมาเป็นอย่างดี ความคิดเห็นของท่านต่อไปครับแพ้เพื่อเรียนรู้นี่คือเกมที่ทีมชาติไทยไม่เป็นรองอิตาลีเลยแถมยังมีโอกาสชนะในเซตที่สี่ด้วยซ้ำแต่การเปลี่ยนเป็นชัยชนะไม่ได้นั้นทำให้โอกาสหลุดลอยไป ความคิดเห็นของท่านต่อมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าอิตาลีประมาทไทยมากเกินไปพวกเขาคิดว่าทีมจากเอเชียไม่มีทางสู้กับพวกเขาได้นั้นมันแสดงให้เห็นถึงพวกเขานั้นคิดผิดเพราะทีมชาติไทยคือทีมที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและเล่นด้วยยากมากทีมชาติไทยแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่มากขึ้นถึงแม้จะแพ้แต่ชาวอาเซียนก็ยังให้กำลังใจพวกคุณเสมอแล้วไปสู้กันต่อในเกมหน้าฉันเชื่อว่ามันจะเป็นเกมที่ดีของพวกคุณ มุมมองท่านต่อไปครับทีมชาติไทยทำได้ดีในช่วงสามเซตแรกแต่พวกเขายังขาดประสบการณ์เมื่อพวกเขาเจอสถานการณ์ที่กดดันส่วนอิตาลีนั้นเล่นในภาวะที่กดดันนั้นดีกว่า มุมมองท่านต่อไปครับการเสียสองเซตให้กับไทยถือว่าสอบตกเราควรที่จะมีผลงานที่ดีกว่านี้เราแข็งแกร่งกว่าพวกเขามากแต่เล่นกันไม่มีระบบเลยในเกมนี้ มุมมองท่านต่อไปครับเราไม่สามารถป้องกันหมายเลขสิบหกของไทยได้เลยโชคยังดีที่เกมนี้ที่ผู้เล่นไทยทำเสียกันเองหลายครั้งถ้าอย่างนั้นเราลำบากแน่ คอมเมนต์ของท่านต่อไปครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าเป็นการแข่งขันที่ลุ้นทุกนาทีเราเจอกับไทยที่อยู่ในอันดับที่สิบห้าของโลกแต่ผิดคาดพวกเขาเล่นได้ดีมากจนฉันคิดว่าเราไม่น่าจะชนะเลยขอบคุณพระเจ้าเกมแรกของทัวร์นาเมนต์มันไม่ง่ายเลยและทีมชาติไทยก็ยังทำได้ดีมากๆด้วยพวกเขาแค่พลาดในช่วงเวลาสำคัญเท่านั้น คอมเมนต์ของท่านต่อไปครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่ายอดเยี่ยมมากทั้งสองทีมขอแสดงความยินดีกับอิตาลีด้วยพวกคุณแข็งแกร่งจริงๆส่วนทีมไทยก็ทำได้ดีมากๆแต่เสียดายที่ต้องมาเจอกันในเกมแรกจึงไม่มีเวลาปรับตัวมากนักเป็นกำลังใจให้ไทยเสมอจากฟิลิปปินส์การขาดอัจฉราพรในช่วงท้ายเกมทำให้ระบบการเล่นของไทยมีปัญหาแต่ฉันหวังว่าเธอจะไม่เป็นอะไรมากนะ คอมเมนต์ของท่านต่อไปครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าไม่ต้องเสียใจไปนะพวกคุณทำได้ดีที่สุดแล้วเกมนี้วัดกันที่สภาพจิตใจและความกดดันฉันเชื่อว่าทีมชาติไทยจะกลับมาในเกมที่เหลือแน่นอน ความคิดเห็นของท่านต่อไปครับความยอดเยี่ยมของผู้เล่นทีมชาติไทยทำให้ฉันตกใจเล็กน้อยพวกเธอมีความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยมเกือบที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ได้ในเกมวันนี้ มุมมองท่านต่อไปครับไม่เป็นไรนะไทยแลนด์พวกคุณได้สู้อย่างเต็มที่แล้วมันไม่ได้แย่อะไรเลยที่แพ้อิตาลีเพราะพวกเขาคือแชมป์เก่าที่ยังคงแข็งแกร่งเชิดหน้าไว้พวกคุณทำได้ดีแล้วสู้กับอิตาลีได้อย่างสมศักดิ์ศรีฉันรู้ว่ามันเป็นเกมที่ยากที่จะทำใจแต่นี่แหละคือเสน่ห์ของกีฬา ความคิดเห็นของท่านต่อไปครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าสำหรับทีมไทยพวกเขาแพ้ในสนามแต่เอาชนะแฟนๆวอลเลย์บอลได้นี่คือสิ่งที่พิเศษกว่าการชนะในการแข่งขันซะอีก ความคิดเห็นของท่านต่อไปครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าทำดีแล้ววันนี้ไทยก็เล่นได้ดีเช่นกันเพียงแค่ขาดความมั่นใจในจังหวะสำคัญเกมนี้ทำให้ดีสักเท่าไหร่แต่เกมหน้าต้องทำให้ดีกว่าเดิมให้ได้ และจะเป็นคอมเมนต์ของชาวโลกท่านสุดท้ายสำหรับ part นี้นะครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าความมุ่งมั่นและความกระหายของชัยชนะของทีมชาติไทยมีมากกว่าแต่ยังขาดในเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องแบบนี้ต้องฝึกกันตั้งแต่ยังเด็กๆแล้วไทยจะทำได้ดีกว่านี้เชื่อว่าในอนาคตทีมชาติไทยจะเป็นทีมระดับต้นๆของโลกได้ ก็จบแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นใน part นี้ถ้าผิดพลาดประการใดยังไงแอดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีความคิดเห็นหรือว่าคิดต่างนะครับก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ